สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงาน POSPOS นะคะ เราจะมาสอนวิธีการนำเข้าข้อมูลสำหรับตัวเครื่องชั่งสินค้าแบบดิจิทัลนะคะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pospos ดอท co นะคะ เพื่อทำการดาวน์โหลดตัวโปรแกรมแล้วก็ตัวไฟล์เทมเพลตนะคะ ไปที่ตัวดาวน์โหลดนะคะ ในส่วนของหน้าดาวน์โหลดก็จะมีรวบรวมโปรแกรมที่ใช้เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ต่างๆของ POSPOS เอาไว้นะคะ ในส่วนของโปรแกรมแรกที่เราจะดาวน์โหลดก็คือโปรแกรม Setup อาร์ แอล เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ เป็นโปรแกรมสำหรับจัดการเครื่องชั่งนะคะ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือตราชั่ง Rongta Template ก็คือจะเป็นไฟล์ Template ที่ใช้ในการจัดการข้อมูลนะคะ เมื่อทำการดาวน์โหลดข้อมูลต่างๆเสร็จนะคะ ก็ให้ทำการเปิดไฟล์แล้วก็ทำการติดตั้งทุกอย่างให้เสร็จค่ะ เราจะเริ่มจากการติดตั้งตัวโปรแกรมกันก่อนนะคะ เมื่อเราแตกไฟล์มานะคะ ให้ทำการเปิดไฟล์ขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้กดตกลง แล้วก็เลือกภาษา แล้วก็กดโอเคค่ะ หลังจากนั้นก็กดถัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการรอค่ะ แล้วก็ในส่วนถัดมานะคะ ก็จะต้องไปที่หน้าเว็บ post post go dot co นะคะ แล้วก็ไปที่ Account ของคุณลูกค้าเพื่อทำการดาวน์โหลดข้อมูลที่เราต้องการจะนำเข้าตัวเครื่องชั่งนะคะ โดยไปที่สต็อกนะคะ หลังจากนั้นก็เลือกในส่วนของเมนูค่ะ แล้วก็เลือกนำออก Excel นะคะ ให้เราเลือกเป็นสินค้าที่เป็นบาร์โค้ดตราชั่งนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ เราจะได้เป็นไฟล์ Excel ออกมานะคะ แล้วเมื่อเราทำการเปิดไฟล์นะคะ เราให้ทำการเปิดทั้งสองไฟล์ขึ้นมาเลยค่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการนำข้อมูลนะคะจากไฟล์ Excel ของทาง POSPOS นะคะ เข้ามาไว้ที่ตัว Template ของตัวระบบอีกทีนึงนะคะ อ่ะ โอเค เราจะมาเริ่มกันจากเลือกระหว่างการคัดลอกตัวรหัสบาร์โค้ดหรือรหัสสินค้านะคะ โดยถ้าจะเป็นรหัสบาร์โค้ดเนี่ยจะต้องมีทั้งหมด สี่ หลักนะคะ ให้ทำการคัดลอกค่ะ แล้วก็นำมาใส่ที่ช่องรหัส L รหัสตรงนี้นะคะ แล้วก็กดวางได้เลย โอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของชื่อสินค้านะคะ เช่นกันค่ะ กดคัดลอก แล้วก็นำมาใช้ในส่วนวางในส่วนของชื่อนะคะ แล้วก็ในส่วนถัดมาก็จะเป็นตัวหน่วยนับนะคะ ให้ทำการ Copy นะคะ ทั้งหน่วยนับแล้วก็ราคา อ๋อ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากที่ราคาก่อนค่ะ เพื่อให้ไม่กันไม่มีการสับสนนะคะ แล้วก็มาวางที่ราคาต่อหน่วยนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ ตัวคีย์ลัดนะคะ ซึ่งอันนี้เราจะให้เป็น gen จากไล่ไล่อันดับไปนะคะ หนึ่ง จนถึงอันดับเรียงลงไปเรื่อยๆ ก็สามารถกด Shift แล้วก็ ดึงลงมานะคะ มันก็จะไล่ลำดับให้มาอัตโนมัติเช่นกันค่ะ ซึ่งในตัวคีย์ลัดกับรหัส แอล เอฟ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันเลยค่ะ ทำเหมือนกันได้เลย โอเค แล้วก็รวมไปถึงตัวรูปแบบบาร์โค้ดนะคะ ก็จะเป็นการครอปข้อมูลที่เป็นตัวเลขเดียวกันนะคะ แล้วก็รวมไปถึงตัวหน่วยน้ำหนักด้วยเช่นกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราทำการกด Save ไฟล์นะคะ ตัว Template แล้วก็ทำการกดปิดไฟล์ได้เลยค่ะ และในส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นการจัดการข้อมูลผ่านตัวโปรแกรม ตราชั่งนะคะ ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้เมื่อสักครู่นะคะ ให้ทำการเปิดไฟล์ขึ้นมานะคะ เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมา หลังจากนั้นก็ทำการดับเบิลคลิกนะคะ ตรงนี้ตรงไฟล์ข้อมูลสินค้านะคะ แล้วก็มันจะเปิดขึ้นมาเป็นข้อมูลเริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะทำขั้นตอนอื่นๆต่อนะคะ เบื้องต้นคุณลูกค้าจะต้องทำการเชื่อมตัวอุปกรณ์ตราชั่งของเรานะคะ เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ก่อนที่จะทำการนำเข้าข้อมูลนะคะ ซึ่งในส่วนของวิธีการสามารถติดตามได้ผ่านทาง playlist ที่อยู่ใต้ description เลยนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของขั้นตอนถัดมานะคะ เราก็จะไปกันที่ ไฟล์นะคะ แล้วก็เลือกนำเข้าข้อมูล ผ่านไฟล์ Excel นะคะ แล้วก็เปิดไฟล์ template ที่เราทำเอาไว้นะคะ ขึ้นมา แล้วก็มันจะขึ้นแบบนี้ให้เรากดตกลงค่ะ นี่นะคะ กดตกลงได้เลย โอเค หลังจากนั้นค่ะให้เราไปที่ตัวปุ่มสีเขียวนะคะ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนำเข้าข้อมูล มันจะขึ้นหน้าจอแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ ก็ทำการตกลงเช่นกันค่ะ แล้วก็กดโอเคต่อไปค่ะ หลังจากนั้นก็จะทำการติดตั้งสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาในส่วนของการทดลองใช้กับตัวเครื่องนะคะ ว่าข้อมูลคีย์ลัดเข้าหรือยังนั่นเอง ก็จะกดที่ปุ่มคีย์ลัดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวชื่อสินค้าแล้วก็น้ำหนักขึ้นแล้วนะคะ เราก็ทำการวางสินค้าลงไป นี่ก็คือเรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้สติกเกอร์บาร์โค้ดจากตัวเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ หากว่าคุณลูกค้าสนใจสินค้าตัวนี้ต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้ามาดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท POSPOS ดอท ซี โอ แล้วก็ ไลน์ แอท POSPOS ขอบคุณค่ะ